สวัสดีค่ะ รู้กฎหมายไปกับอัยจาวันนี้ ก็จะพูดเกี่ยวกับคดีแพ่งกับคดีอาญา ซึ่งวันนี้ประเด็นมันอยู่ที่รายการโหนกระแสใช่ไหม ที่ทนายอ่ะทนายสายหยุด หรือทนายปาเกียวเนี่ยหลายๆคนเรียกว่าทนายปาเกียว เพราะว่าหน้าเขาไปคล้าย กับนักกีฬาคนหนึ่งที่ชื่อปาเกียว ทีนี้การตอบคำถามหรือว่าการย้อนย้อนด้วยคำถามของทนายคนนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ก็คือ อ่าคุณหนุ่มถามเขาว่าเออคุณทนายจะจะทำคดีอาญาให้เป็นแพ่งหรอ แล้วทนายก็ถามกลับถูกไหมคะว่าเอาแล้วคุณไม่คิดบ้างหรอว่า คุณไปทำคดีที่มันเป็นแพ่งอยู่แล้วให้มันเป็นอาญาทำนองนี้ค่ะ คือคำว่าแพ่งกับคำว่าอาญาเนี่ยจะเคย พูดรายละเอียดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วข้างต้น ก็คือถ้าเป็นคดีแพ่งโทษมันจะไม่มีการจำคุก มันมีแต่การพวกปรับพวกให้คืนเงินพวกชดใช้จำนวนเงินในทำนองนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ ส่วนคดีอาญาเนี่ยมันก็จะมีทั้งจำทั้งปรับจำคุกอะไรครบเลยประหารชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ จะบอกว่า ช่องทางช่องว่างของกฎหมายเนี่ย มันก็มีอยู่ คือบางประเด็นเนี่ยจาเคยพูดไว้คลิปก่อนหน้านี้ว่าคดีของ เอ่อ ดิไอคอนเนี่ย ที่มันเป็นอาญาเป็นฉ้อโกงเนี่ยในมุมมองหนึ่งก็อาจจะมองเป็นแพ่งได้ในเรื่องเกี่ยวกับการผิดสัญญาระหว่างระหว่างสองฝ่ายอย่างเช่นลูกทีมที่มาลงทุนเนี่ย เป็นการคือถ้าถ้ามองว่าเป็นการทำธุรกิจ ร่วมกันแล้วทาง ดิไอคอนเกิดผิดสัญญาแบบว่าไม่ได้ทำการตลาดหรือว่าไม่ได้ทำให้ยอดขายมันพุ่งกระฉูดตามนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาระหว่างกันนะถ้ามองในมุมเนี้ยคือมันเป็นคดีแพ่งมันไม่ได้ฉ้อโกงก็ถือว่าคุณมาลงทุนแล้วไม่ได้ผลตามนั้นใช่ไหมคะ โทษมันก็จะน้อยลงมันก็จะไม่มีการจำคุกมันก็แค่อาจจะคืนเงินหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีเงินคืนก็คือเจ้าเจ้ากันไปก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกัน เหมือนกันนะคะกับคดีนี้นะคะที่ทนายตั้ม ที่มีการตั้งข้อหาจากฝ่ายอัยการจากฝ่ายตำรวจตำรวจยื่นอัยการทำนองเนี้ย ก็ ตั้งเป็นคดีอาญาขึ้นมาแต่ทนายทนายปาเกียวเพื่อนของคุณตั้มคนนี้เขาก็เจ๋งพอสมควรที่ในการที่จะหาวิธีที่จะ เอ่อนำข้อกฎหมายต่างๆมาสนับสนุนเพื่อให้ศาลมองว่าตรงนี้เป็นการยืมเงิน การยืมเงินก็คือการทำนิติกรรมและสัญญาระหว่างคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายที่มีการตกลงกันทำนองนี้มันก็จะกลายเป็นคดีแพ่งไปเลย ตรงนี้มันคือยังไงอะ ก็แล้วแต่มุมมองของศาลนะคะ เพราะฉะนั้นจ้าวันนี้แค่อยากจะมาอธิบายให้ฟังว่าแพ่งคืออะไรอาญาคืออะไร เราเวลาเราดูข่าวเราจะได้ไม่งง แล้วเราจะได้เข้าใจในความหมายที่มันเป็นอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้เราดูข่าวได้สนุกขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ ในส่วนเนี้ยถ้าทนายปาเกียวสามารถ พลิกคดีตรงนี้ให้มันเป็น มุมมองของไปในทางแพ่งได้เนี่ย ความผิด ในการ ที่ที่คุณตั้มจะต้องรับ มันแทบจะหายไปเลยก็คืออาจจะมีแค่การชดใช้คืนทำนองนี้แล้วถ้าไม่มีอ่ะก็แค่ขายสินทรัพย์ยึดทรัพย์เอาไปขายแล้วก็หมดแล้วก็หมดกันถูกไหมคะมันไม่ต้องเข้าคุก แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถเบี่ยงประเด็นนี้ได้นะคะ ก็อาจจะต้องเข้าคุก แล้วเข้านานด้วยเพราะมูลค่ามันมันเยอะนะคะ ก็ตรงนี้ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะถ้าเกิดใครงงในความหมายของคำว่าแพ่งกับอาญาให้ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่จาเคยลงไว้สำหรับรู้กฎหมายไปกับอัยจาวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ